สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาถักเชือก Crochet และทำพู่ตกแต่งเชือก ไว้สำหรับผูกเอวกระโปรงของเรากันนะคะ ไหมที่เราจะใช้ถักเชือกเราจะใช้ชนิดเดียวกันกับที่เราใช้ถักกระโปรงนะคะ แต่เราจะใช้2เส้นควบนะคะ เชือกหรือว่าสายของเรามันก็จะได้ขนาดที่ใหญ่ขึ้น ถ้าใช้เส้นเดียวมันจะเล็กเกินไปค่ะ เข็มที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เป็นเข็มหัวเบอร์ 1.50 มิลลิเมตรนะคะ เรามาเริ่มถักเชือกกันเลยนะคะ ขึ้นงานด้วยการถักโซ่3โซ่ค่ะ 1 2 3 แล้วดึงปลายไหมลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราจะทำการถัก โดยการแทงเข็มลงตรงโซ่ตรงกลางโซ่ที่2ตรงนี้นะคะ แทงเข็มแล้วควักไหมออกมานะคะ อย่าเพิ่งปลดนะคะ แล้วก็แทงเข็มลงห่วงแรกตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้ห่วงตรงเข็มทั้งหมด3ห่วงนะคะ แล้วควักไหม ปลดทีละ2ห่วงค่ะ แล้วก็ควักไหมอีกครั้งหนึ่งปลด2ห่วง เราจะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วเราจะพลิกงานกลับค่ะ บิดไปแบบนี้นะคะ เราจะแทงเข็มเข้าตรงนี้ค่ะ มันจะมีห่วงอยู่ตรงนี้ สอดเข็มแทงเข็มเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ควักไหมออกมา ไม่ต้องถักโซ่ขึ้นไปนะคะ ควักไหมออกมาจะได้2ห่วงโซ่ แล้วก็ควักไหมปลด แล้วก็บิดชิ้นงานพลิกกลับ พลิกไปแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข็มเข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ สอดเข็มแล้วก็ควักไหมออกมา แล้วก็ควักไหมแล้วก็ปลด2ห่วง แล้วก็พลิกชิ้นงานไปอีก แทงเข็มลงตรงจุดนี้ค่ะ ควักไหมจะได้2ห่วง แล้วก็ควักไหมแล้วก็ปลด แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ บิดชิ้นงานแล้วก็แทงเข็มเข้าไป ควักไหมออกมา ปลดทีละ2ห่วงนะคะ ถักไปแบบนี้จนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ ไหมที่กอหลายเส้นไม่ตีเกลียวแบบนี้ก็จะถักยากนิดนึงนะคะ ต้องมีความระมัดระวังในการถัก แต่ถ้าของเพื่อนๆเป็นไหมเส้นเดียวหรือเส้นเดี่ยวๆก็จะถักง่ายหน่อยและมองเห็นลายได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ลักษณะของลายเชือกที่เราได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ความคล้ายตัวตะขาบนะคะ บางคนก็เรียกลายนี้ว่าลายตะขาบค่ะ เชือกเส้นนี้เราจะถักที่ความยาว 57 นิ้วนะคะ เมื่อเราถักความยาวได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ถัก โซ่หนึ่ง ตัดไหมแล้วก็ ปิดชิ้นงานแบบนี้นะคะ ปลายไหมเหลือไว้ยาวนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะทำพู่ไว้ตกแต่งตรงปลายเชือกนะคะ โดยการหาวัสดุกล่องหรืออะไรก็ได้ที่เราสามารถนำมาพันตัวพู่ให้ได้ความยาวของพู่ที่เราต้องการนะคะ โดยกล่องที่เราจะใช้นี้มีความกว้างอยู่ที่ 6 เซนติเมตรนะคะ ตัวพู่ของเราก็จะได้ยาวประมาณนั้น แล้วเราใช้ไหมที่เราจะทำพู่พันๆไปแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนี้จะพัน 25 รอบนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนต้องการพู่พวงใหญ่ๆก็สามารถเพิ่มจำนวน ของการพันรอบตรงนี้ได้เลย หรือว่าต้องการพู่เล็กๆก็ลดจำนวนลงตามที่ต้องการเลยนะคะ เมื่อพันครบรอบแล้วเราก็ตัดปลายไหมตรงนี้ออกไปเลยค่ะ เราก็จะนำเชือกมาสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ มันสอดยากหน่อยเราก็ใช้เข็มช่วยแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็ลอดมาแบบนี้นะคะ เราจะทำการผูกพู่ตรงนี้ให้แน่นๆเลยนะคะ ผูกไปเลยสัก 2-3 รอบเลยค่ะ ผูกให้แน่นๆนะคะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ เมื่อผูกเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกจากกล่องตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นพู่พวงแบบนี้ แล้วก็ใช้กรรไกรที่แบบใหญ่ๆหน่อยคมๆหน่อยนะคะ ตัดตรงนี้เลย เดี๋ยวปลายตรงพู่ตรงนี้ยังไม่เสมอกัน เดี๋ยวเราค่อยมาตัดตกแต่งทีหลังนะคะ ต่อไปเราจะมัดจุกพู่ตรงนี้นะคะ จัดเรียงให้เป็นระเบียบให้สวยๆนิดนึง เป็นโค้งๆมนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเชือกมา วางแบบนี้นะคะ วางปลายเชือกด้านที่สั้นตรงนี้ ลงแบบนี้แล้วก็ทำเป็นรูปตัวอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงทบปลายที่เป็นยาวๆขึ้นไปอีกนิดนึง ทบขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็จับนิ้วโป้งจับไว้นะคะ ล็อกไว้แล้วก็พันมัดตรงนี้ สัก 3-4 รอบ 5 รอบให้แน่นๆเลยนะคะ แล้วเราก็ตัด ปลายเชือกตรงนี้ออก แล้วก็ นำปลายเชือกตรงนี้มาสอดเข้าตรงห่วงตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปแล้วก็ เอาไปไว้ฝั่งนู้นก่อน แล้วเราจะดึงปลายเชือกอีกด้านนึงนะคะ ดึงรูดเข้าไปแบบนี้นะคะ ดึงรูดเข้าไปให้มันสุดเลยค่ะ แล้วก็ดึงอีกปลายฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะเป็นการมัดเข้าไปแบบนี้ถ้าทำถูกนะคะ แล้วก็จะมัดอีกรอบนึงให้แน่นๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้พู่ที่มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปถักปลอกมาสวมไว้ตรงนี้ให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนตรงปลายตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตัด เก็บทีหลังนะคะ ต่อไปเราจะถักปลอกไว้สวมตรงหัวพู่นะคะ เราจะใช้ไหมเส้นเดียวค่ะ เข็มก็ 1.25 มิล ขึ้นงานด้วยการถักโซ่ 5 แล้วเชื่อมต่อโซ่เป็นวงกลมนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วเชื่อมต่อโซ่เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่ 1 แล้วถัก X ลงในโซ่ห่วงโซ่ตรงนี้จำนวน 6 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 5 แล้ว 6 เชื่อมต่อเป็นวงกลมเลยค่ะ แทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่านนะคะ แถวต่อไปโซ่ 1 ค่ะ แล้วถัก V V ก็คือการถัก X ลงจุดเดียวกัน 2 หลักนะคะ แถวนี้ก็จะได้ทั้งหมด 12x นะคะ X หรือการควักธรรมดาค่ะ 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วปิดแถวนี้โดยการแทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ ขึ้นงานด้วยโซ่ 1 แถวต่อไปจะถัก X ทั้งหมด 12 หลักค่ะ 1 2 ก็คือถัก X ลงไปหลักต่อหลักเลยค่ะ ไหมที่ไม่ตีเกลียวก็จะถักยากกว่าไหมที่ตีเกลียวนิดนึงนะคะ เพราะว่าการเกี่ยวไหมจะลำบาก แถวนี้ถัก X ให้ได้ครบ 12 หลักแล้วปิดแถวเลยนะคะ แถวต่อไปเราก็จะถัก X 12 หลักเหมือนกันนะคะ พอถักแถวที่ 3 ครบ 12 หลักแล้วก็ปิดแถวที่ 3 แถวที่ 4 ขึ้นต้นด้วยโซ่ 1 แล้วถัก x 12 หลักเหมือนเดิมค่ะ แถวที่ 4 x 12 หลักครบก็ปิดงานปิดแถวแล้วก็โซ่1แถวที่ 5 ถัก x 12 หลักแถวสุดท้ายนะคะ จบที่ x 12 หลักแถวที่ 5 ค่ะ การถักที่ครอบหัวพู่อันนี้สามารถปรับขนาดได้ตามขนาดของพู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำพู่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ สามารถเพิ่มจำนวนหลักจาก 6 เป็น 7 หรือ 8 แล้วแต่ขนาดได้เลยนะคะ ขนาดของตัวครอบมันก็จะใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเกิดใครทำพู่ที่มีขนาดเล็กกว่านี้ ก็สามารถลดจำนวนหลักแรกลงจาก 6 เป็น 5 หรือ 4 ก็ตามขนาดของพู่เลยค่ะ พอจบแถวที่ 5 ปิดแถวเลยค่ะ โซ่1ล็อกงานนะคะ แล้วก็ตัดปลายไหมไว้เผื่อทำการเย็บต่อกับพู่ด้วยนะคะ ที่ครอบของเราก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ได้ที่ครอบหัวพู่ตัวพู่และเชือกแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะนำมาประกอบกันนะคะ นำเชือกมาร้อยใส่กับที่ครอบตรงนี้แบบนี้ก่อนนะคะ ดึงปลายเชือกให้โผล่เข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ แล้วเราจะนำปลายเชือกตรงนี้ไปผูกติดกับตัวพู่นะคะ การนำเข็มมาร้อยปลายเชือกตรงนี้แล้วไปเย็บติดกับตัวพู่นะคะ เชือกของเรามี2เส้นเดี๋ยวเราจะแบ่งเชือกออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำการเย็บ ปลายเชือกกับตัวพู่แบบนี้นะคะ แทงเข็มเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ นำเชือกอีกเส้นหนึ่งมามัดผูกติดกันให้แน่นเลยนะคะ ผูกสัก 2-3 รอบนะคะ พอผูกเสร็จเราก็จะดึงตัวครอบตัวนี้ลงไปเลยนะคะ ให้ปิดครอบตรงหัว พู่ตรงนี้นะคะ ดึงรูดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆดึงลงไปนะคะ ต่อไปเราจะทำการเย็บล็อกตัวครอบพู่กับหัวพู่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้มันเลื่อนหลุดออกจากกันค่ะ ใช้ปลายไหมที่เราเหลือไว้จากการถักตัวครอบนี้นะคะ ในการเย็บ สอยเย็บล็อกไปตามขอบตรงนี้เลยนะคะ สอยเข้าไปแบบนี้นะคะ ล็อกตัวครอบแล้วก็ล็อกตัวพู่ของเราเข้าไปนะคะ อาจแทงเข็มขึ้นไปเย็บกับเชือกที่เราผูกไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ จะได้เพิ่มความแน่นหนาของตัวเชือกกับตัวพู่ของเราอีกทีหนึ่ง เย็บแบบนี้นะคะ เพิ่มความแน่นหนาของตัวงานค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้งานเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะใช้หวีมาหวีแล้วก็ตัดตรงปลายพู่ให้มันเสมอกันนะคะ หวีและตัดเล็มไปแบบนี้นะคะ ปลายเชือกอีกข้างหนึ่งก็จะทำพู่ลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เชือกและพู่ในการตกแต่งผูกเอวกระโปรงของเรากันแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ